เสร็จจากก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจงคุงนะคะ เราก็เดินไปตรงแยกบ้านหม้อ แล้วก็จะเจอกับร้านรสทิพย์ยอดผักนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านเก่าแก่ เก้าสิบ กว่าปีแล้วนะคะ รสทิพย์ยอดผักเนี่ย ร้านเนี้ยเขาเด่นที่ข้าวผัดหมูกรอบ ข้าวหมูแดงหมูกรอบ แล้วก็ราดหน้ายอดผัก ข้างในร้านคนแน่นมาก เฮียเจ้าของร้านเสียงทรงพลังมาก รสทิพย์ รสทิพย์ยอดผัก ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน แล้วเราก็อยู่โต๊ะที่ ไม่สามารถจะอัดได้จริงๆ ก็เลยมาเล่ารสชาติให้ฟังข้างนอกนะคะ ข้าวผัดคะน้าหมูกรอบ ข้าวผัดดีมาก หอมกระทะนะคะ รสนวลๆอ่อนๆ จะมีแค่ความหวานนำนิดนึง แล้วก็ความหอมกระทะ กินกับน้ำปลาพริก แล้วก็บีบมะนาวนิดนึง เด็ด เพราะว่าตัวหมูกรอบเนี่ย หนังเขาจะมีความเค็มอยู่แล้ว แล้วเนื้อก็นุ่มนะ ด้วยความที่หนังกรอบเนื้อนุ่มเนี่ย มันก็ทำให้หมูกรอบอร่อยแล้วเนาะ ชอบมาก คนชอบก็ผัด แนะนำเลยผัดมาแห้งๆเม็ดร่วนด้วย ดีงาม ส่วนราดหน้า ราดหน้ายอดผักก็คือจะเป็นหมูหมัก นุ่มๆหน่อย ชิ้นไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่น่าเกลียด เส้นก็หอมกระทะเหมือนกัน ตัวคะน้าเนี่ยเขาใช้ยอดผักจริงๆนะคะ ดีทั้งสองอย่างเลย ที่เรากินไปสองจานก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ข้าวผัดคะน้าหมูกรอบเนี่ย เจ็ดสิบ บาท ราดหน้า หกสิบ บาทนะคะ ว้าว ประทับใจทั้งสองร้าน แต่ก็เป็นสองร้านที่ไม่สามารถจะนั่งย้วยและอัดในร้านได้ <laughs> เพราะว่าร้านเขาเล็กเกรงใจเขาเนอะ ก็ต้องมาอัดข้างนอกนะ ตอนนี้มาถึงดีโอสยามแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวพม่ากันนะคะ